สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2567 นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ถึง 16 กันยายนนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานค่ะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ และเป็นไพ่8ดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่แล้วต้องการหางานในช่วงเดือนมกราคมนี้ปีใหม่นี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสดีๆเข้ามาหยิบยื่นให้นะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นโอกาสที่คุณไม่เคยทำมาก่อน อาจจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่เขามองเห็นศักยภาพในตัวคุณนะคะ ลองดูก็ได้ค่ะนะคะ ชาวสิงห์อย่าดูถูกความสามารถตัวเอง คุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถที่จะทำได้ ถ้าหากว่าโอกาสหยิบยื่นเข้ามาแล้ว การที่เราทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ มันคือการเรียนรู้ แล้วเราจะได้เก่งไปอีกด้านหนึ่งในสิ่งที่เราไม่ได้รู้ นึกออกไหมคะ อย่าให้โอกาสนี้มันหลุดมือไปนะคะ ชาวสิงห์นะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการหรือภาครัฐเอกชนก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนนี้ค่ะหมายมองว่าจะมีงาน คุณอาจจะรับงานนอกนะคะ คุณอาจจะรับงานนอกนะคะ เป็นจ็อบเสริม เป็นรายได้เสริมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีนะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะหาค่าขนมเพิ่มก็มีค่ะนะคะ สามารถที่จะทำได้นะ สำหรับงานประจำของคุณก็มีความมั่นคงดีค่ะ ยังไม่มีหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลง แต่จะมีการปรับปรุงนะคะ จะมีการปรับปรุงเนาะ อาจจะมีการแบบเขาเรียกว่าต่อเติมปรับปรุงนะคะ ในส่วนของสถานที่นะคะ ที่คุณทำงานอยู่นะคะ เนาะ แล้วก็มองว่างานยังมีความมั่นคงดีอยู่ คุณก็ยังสามารถที่จะทำได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีงานจะรัดตัว งานจะเร่งบ้างนะคะ แต่คุณก็ ยังไม่ได้คิดที่จะไปไหน หรือถ้าคิดก็ไม่รู้จะไปไหน นะคะ อาจจะมีความเบื่อความเซ็งบ้างแหละนะคะ รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกแบบเงินมันเท่าเดิมแบบโบนัสมันก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่หมายรู้สึกว่า คุณอยู่แล้วอะ คุณรู้สึกปลอดภัยอะรู้สึกแบบไม่ได้อยากแบบไปตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณนี้นะคะส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็เจ้านายนะคะก็มองว่า ยังให้ความช่วยเหลือดีนะคะยังมีน้ำจิตน้ำใจมีไมตรีต่อกันดีนะคะตรงนี้เนาะอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ได้คิดที่จะไปไหนนะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเองนะคะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของกิจการนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ในเดือนนี้ค่ะมันยังเป็นเดือนของการประคับประคองมีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนมีโอกาสที่จะให้คุณได้ลงทุนใหม่แต่มันรู้สึกว่า ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะลงทุน ไม่ใช่เวลาที่จะ take action ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะยังเป็นช่วงเวลาของการ วางแผนศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ประคับประคองธุรกิจเดิมเนี่ยให้ดีขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นนะคะถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามันเงียบๆซบเซาอะไรประมาณนี้นะคะก็มองว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาในการระบายของในการสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะสำหรับ คนที่เป็นนายตัวเองแล้วมีลูกน้อง มีลูกจ้างมีบริวาร ก็มองว่าในเดือนนี้นะคะเขาก็ยังอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบดียังไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ดื้อไม่ได้ออกนอกกฎนอกระเบียบให้เราต้องหนักอกหนักใจนะคะ จัดการได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะรวมถึงโชคลาภด้วยในช่วงเดือนมกราคม 2567 เป็นอย่างไรขอดูการเงินและโชคลาภนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะใครที่ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าผ่อนอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะแบบ ปิด นะปิดให้หมดอะไรประมาณเนี้ยโปะเงินก้อนอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะไพ่เดทนะคะและเป็นไพ่6ไม้เท้าขอโทษค่ะเป็น6ดาบนะคะอย่างที่ไม่บอกนะคะการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะโปะให้หมดโปะหนี้สินนี่โปะเขาเรียกว่าเอาเงินไปโปะบัตรเครดิตเอาเงินไปโปะบ้านนะคะโปะ ผ่อนรถนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะเป็นการใช้เงินเพื่อที่จะปิดจ็อบปิดจบ นะคะประมาณนี้เนาะ สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถามว่ามีบ้างไหมเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนึ่งที่มีแน่ๆจะเป็นโชคทางด้านโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโอกาสในการเขาเรียกว่ามองหาช่องทางการสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ แต่โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจริงๆนั้นอ่ะไม่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นดังนั้นไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ นะแล้วก็เงินที่ค้างค้างตกเบิกเงินประกันเงินตกเบิกเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเงินที่คุณรอคอยอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะคะ ชาวสิงห์บางคนนะอาจจะได้เขาเรียกว่าเงินจากประกันนะคะจากมรดกอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะในเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ควีนถือถ้วย และเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะชีพจรลงเท้าดังนั้นการเดินทางต้องรอบคอบไม่ประมาทนะคะ เขาเรียกว่าวางแผนการเดินทางให้ดีนะคะรอบคอบไม่ประมาทเนาะอาจจะเดินทางท่องเที่ยวก็ได้หรืออาจจะเดินทางทำงานก็ได้แต่ว่าชีพจรลงเท้าแน่นอนนะคะระมัดระวังความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลเครียดโดยด้วยความคิดของตัวเองอะ ประมาณว่าคิดย้ำย้ำคิดย้ำทำจนบางครั้งบางทีมันมากจนเกินไปทำให้เราเนี่ย ขาดความมั่นใจในตัวเองที่จะทำอะไรที่จะพูดอะไรนะคะตรงนี้นะรอบคอบนะคะในเดือนนี้นะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้มองหาโอกาสดีๆนะคะในเรื่องงานนะคะในเรื่องการดำรงชีวิตนะคะในเรื่องความมั่นคงของชีวิตนะคะตรงนี้เนาะก็หมายมองว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนมกราคม 2567 นะคะมีอะไรบ้างนะคะขอไพ่แนะนำในการทำบุญเสริมดวงด้วยค่ะ แฮงแมนนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ เดอะมูนนะคะ และเป็นไพ่ 4ถ้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้1เลยนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างขึ้นมาชัดเจนนะคะ แสงสว่าง หลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จุดเทียนลดเคราะห์นะคะ หรือว่าจะเป็นพวก ค่าน้ำค่าไฟ แบบนี้ก็ได้นะคะ สถานเขาเรียกว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะวัด สถานปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่า สถานที่ต่างๆที่เขากำลังก่อสร้างเนี่ย คุณสามารถที่จะแบบ ถวายไอบริจาคเป็นหลอดไฟ สายไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้นะ สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ถวายโลงศพผ้าห่อศพทำบุญกับ ศพไร้ญาติแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ